เอาไหม อยากได้อีกเหรอ เอา จอน เอา สวัสดีค่ะ โจซีอีสานจ๋าสวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวโจซีนะคะพี่น้อง <laughs> ทุเรียนค่ะทุเรียน วันนี้บ่ได้ไปขายของค่ะโจซีไปแล้วเขาเจ้าปิดเขาเจ้าแลนมาราธอน ก็เลยเอาของไปลงร้าน ไปเจอทุเรียนมา เขาบอกเพิ่งลงเมื่อวาน ซื้อมา3ลูก เอาให้คนอื่นลูกหนึ่งแล้วก็เหลือ2ลูก จานมาให้เนี่ยครับเวลาลูกชายจะไปอยู่พุ่น มาปอกกินกันพี่น้องสิปอกได้อยู่บ่เลือดสิสาดอยู่บ่เราเริ่มต้นยังไงดีเนี่ยอ๋อเลือกลูกที่ใหญ่ที่สุดในร้านมาแล้วเนี่ย ได้แค่นี้นะคะพาวอยู่นี่เขาขายเป็นพาวเนาะพาวละ15 ดอลค่ะ14เหรียญ99 15 ดอล2 พาว25เท่ากับ1กิโลนะคะ โอ้ย14กับคูณ34เข้าไป15นั่นแหละจะสิเริ่มปอกจังได้ดีพี่น้อง เอาตามเดาเอาเนาะโอ้ยเจ็บสิได้กินบ่เนาะนี่จะสิเดาเด้อนี่นะเดาเอาปีหนึ่งได้ปอกเทื่อนึงเนาะมันมีเขาว่าโอ้ยทุเรียนมาเมื่อวานนี่เพิ่นว่าอันจัดสื่อนะจัดสื่อของร้านนะฝ่ายจัดสื่อเนาะเป็นผู้จัดการเจ้าสีก็เลยซื้อเพื่อเขาลูกหนึ่ง <laughs> โอ้ข้อยอยากอยู่เพิ่นว่าแต่บ่กล้าซื้อกินเพิ่นว่าเอาเฮ็ดบางสำหรับบางคนนะบ่ได้เว้าเด้เขาเฮ็ดงานเบิดมื้อก็ซื้อหมักทุเรียนยังบ่ได้เด้พี่น้องอีหลีโจซีเมื่อก่อนนะเฮ็ดงานได้มื้อละ48 ดอลทุเรียนลูกนี่เกือบ100เหรียญเด้เนี่ยพุ่นน่ะลูกชายข่อยไปเฮาเขาหอดเทือนเขาพุ่นสิได้กินบ่บูนี่นะมันคือแกะแกะอยู่โอ้ย Oh yeah, sorry.
<laughs> ไปเห่าเขาอยู่บ้านเขาพุ่น เขาว่าหมาหลงมา แต่บ่ได้หลงเขานั่งเบิ่งอยู่ พุ่นไปเห่าเขาอยู่หน้าบ้าน ไปเห่าเจ้าของบ้านเขา ช้อนมาแม่ช้อนมาแม่ Come on เขาเอาหมา มาปล่อยซะเพิ่น ไปเห่าเขา
ไปเอามันแหม่เจ้าปลาปากมาไว้ก็ฮอดพุ่นเฮ็ดหยังอยู่บ้านเขาพุ่นน่ะ
เขาหยอกมันอยู่ <laughs> ตะบีหาย มันอยากไป มาแม่ลูกมาแม่ Come on Come on back Come on มาเร็วมาเร็ว กลับบ้านลูกกลับบ้าน เดี๋ยวมาแล้ว โอ๊ย ก็จะให้กินอยู่บ่นี่ พี่เนน มากินทุเรียน ทุเรียนสดมาเร็ว มามีสองลูกเนี่ย จากร้าน ไปเอามาจากร้าน มาเร็วมากินทุเรียนเนี่ยปอกอยู่เนี่ย ปอกเป็นไหมล่ะ
จริงดิ
<laughs>
ว้าว
ดูชอนไปเห่าเขาถึงบ้าน มันตามไปเห่าเขาถึงบ้าน
ปล่อยได้ยังไงนั่นน่ะ
ใส่คออยู่
ถึงใส่คอก็ดูสิลูกลากเลย แล้วแบรนด์นั่นไปไหน
อยู่ในบ้านค่ะ
ว้ามาลูกมา
เห่าเห่าซะน้ำลายหกเลยนะ
ไม่เอา
เป็นไง
ไม่มีแรงแล้วโอ้
โอ้โหจะได้กินไหมเนี่ย
ผ่าตรงกลางน้องเอาลงกลางเลยเอามีดลงกลาง
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
เออไม่กลางกลางกลางเนี่ยลงไปเลย
โอ๊ย กล่องหนู
โอ้
เนี่ยเหรอ นี่ ไปมาให้พี่แนนปอก อึบอึบโอ้ยเก่งอ่ะ เจ้าของสวนมาเอง
โบ ดูเขาปอกอยู่งวดก่อนนั่นน่ะ
เอาเหรอ
อือฮะ ดูเขาปอก
จะได้กินแล้วจะได้กินแล้ว
นี่ไงเนี่ย
โอ้โห สวยงาม ไหนดูดิ
อ่ะ
ฮึบฮึบโอ้ยงามอยู่นะพี่
อ่ะฮะมันต้องกรีดลงถึงข้างล่างไง ทีนี้เราไม่ได้กรีดลงถึงข้างล่าง
โอ้ย โอ้ชิมเลยพี่แนน
เอาเถอะ
เอาเฮออะไรพี่ปอกแล้วน่ะ
เอามือเอาจับนี่เอา
เอา พี่ก็ชิมคนแรกสิ
โน
โอ้ยได้ชิมแล้ว นี่ชิมเลยพี่อะ
เอาเลย
เอา ชวนมากินไม่ชวนมาปอก ในที่สุดพี่แนนปอกให้
จะพยายามที่ว่าเอาออกไม่ให้มันเละ
ไม่เละ ที่ออกจะปอกสวย
เพราะว่า
พี่แนนอร่อย
ฮะ
กรอบนอกนุ่มใน
จริงดี
กินกิน ทำมันเก่งนะชอน เออคุ้มอยู่
ลูกเท่าไหร่นี่ โอ้ย
98 เหรียญปะ
ปัว98 เหรียญ
อือฮะ ลูกละนะ
ได้ ลูกละ
อือฮึ
เวรกรรม
กินเถอะหนูรวย
ว้าย รู้แต่ว่ารวยอ่ะรู้ไม่ได้ว่าตัวเองไม่รวยนะ
ไม่ใช่ วันนี้ไปขายของไม่ได้ขายเขาไล่กลับมา
ป้า ได้แล้ว
เจ็บใจก็เลยไปซื้อทุเรียนซะ
ไหน ทุเรียนตอนนี้ถูกนะบ้านเรานี่
ที่นี่มาไกลกินก่อน
เอาก็
โอเคอยู่ดีหายาก
เอาแกะออกเลย เดี๋ยวจะเอาไอ้นั่นออกอ่ะ อุ๊ย
หนีบ <laughs> ไม่ได้หนีบก่อน <laughs> แต่หนีบข้างในมันนุ่มนะหนีบข้างนอกนี่ไม่ได้นะ พี่แนนปอกพี่แนนมาปอกให้กิน
ยอมแพ้แล้ว
<laughs> ชิมหวะ มาเร็ว
โอ้เขาบอกกินน้ำทุเรียน
เอ้ยอยากจะลีด
เขาไม่กินทุเรียนเหรอ
โอ้ยไม่เหลือ พี่เบียร์ไม่เหลือ ปลูกได้ปะเนี่ย
<laughs>
เม็ดมันเนี่ย
อย่าเลย
หลานโตก็ไม่รู้จะได้กินแล้วนะ
อืม
ฮะนี่ลูกชายเจ้ากัดพี่แน่นเด้อไปผูกแขนพี่แน่นเด้อ หนูกินก่อนนะพี่งั้นนะ
โอ้กินไปโลด นี่นั่งกลืนน้ำลายอยู่นี่ว่าหืมมันกลิ่นมันหอม
นั่งเนี่ยนั่งกินด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยวดิ
แกะแล้วกินเลย พี่จะเอาอะไรไปไหนอะ
โนพี่ไปตัดหญ้า
อะไรญาติสั้นติดเดีย
สั้นที่ไหนแล้วทุกอาทิตย์มันก็ต้องตัดสิน้อง เอ็งจะรอให้มันยาวถึงหูเหรอ
เนี่ยถามคนนั้นดิ
ไอไม่ถามหรอก
เดือนละครั้ง <laughs> 2 เดือนครั้ง
ยูอย่าหาเรื่องเขาได้ไหมอ่ะ
All day.
อ้าวไอ้เจ้า
เนี่ยกินกินกิน
แกะออกแน่ เอ้าเจ้า
กินเลยพอแล้ว
ไม่ใช่กลัวกลัว นี่เอานี่ออกแล้วจะได้แกะเอาไอ้นั่นออกมา
เดี๋ยวเปลือกฟาด
อุ้ยตายละ
ชอนเลยทีนี้
อาจารย์มานี่เลย
no no อ๋อนี่ไงนี่ไงเอาเนี่ย เอา ชอนกินเหรอบ้าชอนกินทุเรียน
เดี๋ยวลมขึ้นนะจอน
อืม
ลูกเอ้ย
อืม
โอ้ทีนี้พอเห็นไหมพอเวลาเอามันออกครึ่งหนึ่งน่ะมันก็จะแกะง่าย
อืม อืม อืม
ฝรั่งมันคงนึกเนาะพวกนี้มันทำอะไรกันวะ
เอาเข้ามาแอบดู
ใคร
ฝรั่ง
โอ้ มันเห็นมันได้กินทุเรียนนี่มันก็ไม่มาแล้ว
กินแรงขนาดนั้นเหรอ
เออพวกฝรั่งมันไม่กินเว้ยแล้ว
ใช่ไหม ไอ้ยังไงกินเยอะอ่ะ ชอบไปดิ หมาเมืองไทยนะเนี่ย หมาชอบทุเรียนเนี่ย
เนี่ยถ้าไส้มันออกนะมันจะแหกออกง่ายเลยเนี่ย
นี่ไง เอา ให้หน่อยนึง
จะกัดป้าเหรอลูกฮะ จะกัดป้าเหรอ ไม่ต้องมาทำตายิบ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 เลย
ผมขอโทษ
น่าตีจริงๆ
<laughs> ไม่ค่อยได้พบเจอใคร
อยู่พี่อยู่
นี่ขนาดมีสายรัดคอนะเนี่ยยังเก่ง
ในสวนเขาออกมา เขาก็มาเห่าห้อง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 เสร็จแล้ว
อืม หลังบ้านฮะ
<laughs> พี่ก็ถาม เหนื่อยยังลูก มันก็มองมองพอมันมองสักพักมันได้ยินเสียงอะไรมันก็เห่าต่ออีกไอ้สองตัวของพี่นะเดี๋ยวนี้มันเห่าไม่ไหวแล้วมันแก่ไง
อืม เอาเหรอ
โอ้เฮ้ยถ้าเป็นนี้ถ้าเป็นมา อายุคนน่ะ มันจะมัน
70แล้วเหรอ
80แล้วนะโจ้
โอ
เออ ไอ
แก่เลยอ่ะ
เออไอนั่นนะมันยังดีอยู่เลยนะไอมิชาน่ะแต่ไอไมล่าน่ะมันไม่ไหวแล้ว
เหรอ
ไอ้ไม้มันเป็นห่วงไอ้มิชาขนาดมันมองไม่เห็นมันก็ คนเขาเลี้ยงอยู่ทุกวันนะ
เอากินพี่กิน
เอาเลยจะแก่ไหมอีตัวเนี้ย
เอา หึ
ไม่แก่ใช่ไหม
หนูว่านี่ก็กินไม่หมดแล้ว
โอ้ก็นั่นเลยอ่ะ
เอา พี่จะเอาไปแกะกินที่บ้านไหมล่ะ
ไม่ละค่ะคุณขอบคุณนะคะ
กินเลยพี่
มันเย็นดีโดยที่ไม่ต้องใส่ตู้เย็นเลยนะ
เออทำไมมันเย็นวะ มันก็ไม่ได้มาจากตู้เย็นนะมันก็วางไว้เฉยๆอากาศมันหนาวป่ะ
อากาศมันหนาว
อืม เก่งนะเราอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปตัดขน ไปตัดเล็บด้วย
พี่ซื้อ ไอ้เครื่องตัดหญ้าไอ้เครื่องตัดขนของหมามา
เป็นยังไงอ่ะ ใช้ดีไหม
ก็เหมือนกับไอ้แมจิเลียนที่ของที่คนเขาตัดผมผู้ชายน่ะนะ
อืม
ทีนี้
ตัดได้ไหม
ได้สิ เสร็จแล้วมา
อ๋อ
มันคมจัดเว้ยเพราะมันยังใหม่อยู่
หัว
พอพี่เอาลงพอพี่เอาลงข้างหลังมันอะ
เบี้ยวเลยมั้ย อืม
<laughs> มันไปยาวเลย <laughs> ขนเขินหายหมดเลย
พ่อเขาไม่ว่าเหรอ
พี่ก็เลยตั้งใจว่าเออเอาขนออกให้หมดซะดีกว่าไว้ถ้างั้นอ่ะช่างมันเถอะ
อืม
ก็ตอนนี้มันก็ไม่มีขนแล้วไอ้สองตัวของพี่อ่ะ
เอา ไม่เป็นไรหน้าร้อน
ก็ใช่ไงแต่ตอนนี้พ่อมันยังบ่นว่าตอนนี้มันยังหนาวอยู่เวลามันออกไปข้างนอกมันก็จะยืนสั่นขี้มูกไหลน้ำมูกไหลใช่ไหมล่ะกลัวลูกมันไม่สบายจริงๆอ่ะหมามันก็อย่างนั้นแหละโหมันกินทุเรียนว่ะหมาอะไรวะ
อืม อืม ช้อน ช้อนมักกินทุเรียนจ้ะ อร่อยไหมลูก ฮะ อู้มันยังกัดขา พี่แนนมาช่วยปอก แล้วก็กลับไป ได้กินแล้วพี่น้อง อันนี้กินไปเยอะแล้วนะอันนี้ลูกนึง ช้อนก็มากหลาย <laughs> ช้อนชอบทุเรียนเหรอ ชอบของแพงนะเราเนี่ย แต่ดีกินทุเรียน เอาไหม ช้อนมากิน <laughs> เอาไหม ยังได้อีกเหรอ เอา ช้อน เอา เอาก็เอาให้แล้วบ่เอาบัดนี้ เอออุ้ยคัน คันขา เอากินสินี่ไงแมวให้เนี่ย อันนี้แหละ เหม็น เหม็นแห้งบัดนี้ อย่ามาหากใส่กันนะเว้ย <laughs> ฮะ